สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอร์ ภัทรารินโพสต์เล่าเหตุการณ์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยร่างเล็กที่ผ่านงานแสดงในวงการบันเทิงมาไม่น้อยสำหรับสาวแอร์ ภัทรารินที่เจ้าตัวได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงผันตัวไปเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเต็มตัวเลี้ยงลูกชายน้องฮกแต่ถึงจะไม่มีงานในวงการบันเทิงออกมาให้ได้เห็นแต่สาวแอร์ก็ยังคงอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึงอยู่เสมอล่าสุดสาวแอร์ได้ออกมาเผยเรื่องราวสุดระทึกเมื่อเจ้าตัวและลูกชายได้ประสบอุบัติเหตุขับรถชนแต่โชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บโดยสาวแอร์ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าแอร์ขับรถชนค่ะเบรกกระทันหันใจหายจังหวะที่รู้ตัวว่าเบรกไม่ทันหลบไม่พ้นชนแน่ๆใจคิดถึงลูกที่กำลังนั่งหลับในคาร์ซีทเลยเรารู้ตัวว่ากำลังชนเรายังตั้งตัวได้แต่ลูกที่หลับอยู่เขาไม่รู้เรื่องเลยจะเป็นไรไหมทันทีที่ชนมีเสียงฮกร้องตกใจตื่นแอะสองแอะแล้วหลับต่อโชคดีที่ทุกคนคาด belt ค่ะไม่มีใครเป็นอะไรอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นไม่มีใครตั้งใจไม่มีใครรู้ล่วงหน้าถ้าฮกไม่ได้นั่งคาร์ซีทแอร์ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงทุกคนรักลูกอยากให้เลี้ยงลูกให้ดีที่สุดอย่าตามใจหรือยอมให้ลูกไม่นั่งคาร์ซีทเลยนะคะทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลให้ลูกนั่งคาร์ซีทเถอะนะคะแอร์ต้องขอโทษคู่กรณีทุกท่านด้วยนะคะหกหนึ่งขวบสองเดือนยี่สิบวัน แฮชแท็ก baby หก แฮชแท็กลูกหกคุณแม่แอร์คุณพ่ออาร์ตแฮชแท็กอยู่ด้วยกันเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับขวัญเสียไม่น้อยและหลังจากที่สาวแอร์ออกมาโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นแฟนคลับหลายคนต่างเข้ามาแสดงความเป็นห่วงสาวแอร์และลูกชายกันอย่างล้นหลามและขอให้ทั้งคู่ปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ